ในวันนี้ใน session นี้ในมหวิมหกรรมสุขภาพนะครับ เราก็จะมีแขกรับเชิญ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ คือนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านครับ
โอเค จริง ๆ จะไม่แนะนำก็ได้นะ แต่โดยมารยาทต้องแนะนำนิดนึง อาจารย์วีรพันธ์เนี่ยก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทศัลยศาสตร์นะครับ ท่านจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อด้านประสาทศัลยศาสตร์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำหลากหลายหน้าที่เลยเหมือนกัน จะบอกตอนนี้กลัวแบบถึงค่ำจะหมดไหมอ่านอกนอกจากเป็นนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านประสาทศัลยศาสตร์แล้วเนี่ย ท่านยังเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มีเขาเรียกว่าขับเคลื่อนทางสังคมในตำแหน่งต่างๆ มากมายเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับผม
ด้านที่ท่านถนัด
ได้เลยครับ
ซึ่งผมว่าท่านถนัดไม่ท่านถนัด ผมว่าท่านพูดได้อยู่แล้วแหละ อันนี้ไม่น่ากังวลนะครับ เมื่อกี้ยังคุยกับคนจัดงานอยู่เลยว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องมีผมนั่งตรงนี้ก็ได้ พี่วีสามารถพูดได้เลย ขออนุญาตเรียกพี่วีนะครับเบื้องต้นนะครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวพี่วีแนะนำตัวนิดนึงก่อนที่เราจะคุยต่อไปครับผม
ครับผมสวัสดีครับ ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวครับ <laughs> ผมก็นายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยครับ เป็นประสาทศัลยแพทย์นะครับ ปัจจุบันก็นอกจากเป็นยูทูบเบอร์ อาจจะมี เอฟ ซี ตามมาบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วย คนป้ายแดงล่าสุด <laughs> ครับผม
เดี๋ยวตามชมบทบาทพี่วีนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องของเรานะครับ การเป็นประสาทศัลยแพทย์เนี่ย มันมีบทบาทกับสุขภาพมากน้อยแค่ไหนในสายตาพี่วี
โอ้โห อันนี้สำคัญมาก เหตุผลเพราะว่าเอาเป็นว่าโดยชีวิตประจำวันของผมเนี่ยนะครับ ที่ตรวจคนไข้วันหนึ่ง ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ คน ถ้าผมบอกงี้อาจารย์แป๊กเชื่อไหม
หุยเดี๋ยว พี่อยู่โรงพยาบาลชุมชนมาหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลชุมชนหรืออยู่เอกชน
ผมที่อยู่
อยู่ คลินิก <laughs> โอเค
private clinic นี่แหละ
โอเค
แต่คนไข้เราเนี่ยประมาณวันละ หนึ่งร้อยหกสิบ คน นะครับ มากกว่ามากกว่าโรงพยาบาลชุมชน และ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสโตรก
อ่า
คืออัมพฤกษ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห มันไอเรื่องโรคอัมพฤกษ์เนี่ยมัน burden กับทั้งทั้งคนไข้ ทั้งครอบครัวคนไข้ แล้วก็ทั้งประเทศชาติด้วยนะครับ มันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากจริงๆอ่ะเรื่องนี้
ครับนิดนึง ส่วนใหญ่คนไข้สโตรกนี่เป็นสูงอายุซะเยอะหรือว่าเป็นอายุน้อยมีบ้างไหมครับ สักกี่เปอร์เซ็นต์
สมัยก่อนเนี่ยคนสูงอายุเยอะ
อ่า ใช่
แต่ปัจจุบันเนี่ย อายุเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะ
เนี่ยผมก็ต้องระวังแล้วนี่พี่ จริง
เออแต่ดูดูหุ่นอาจารย์แป๊กนี่อาจจะยังอีกนาน <laughs> อาจจะไม่เป็นไม่น่าเป็น
<laughs> เดี๋ยวก็ อ่า โอเค ดูตามหุ่นด้วยได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
อ่าคิดคิดว่าเอาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสโตรกเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งก็คือจะป้องกันยังไงจากการที่เราจะต้องดูแลสุขภาพหรือการออกกำลังกาย
นี่แหละครับก็เลยเขาชวนเลยมาวันนี้แหละนะเพราะว่าสโตรกเนี่ยเกี่ยวข้องมากเลยนะอาหารการกินการนอนความเครียดอย่างที่เมื่อกี้ที่เปิดงานเลยฮะ
มันเกี่ยวไหมพี่ อ่า
ซี เอ อาร์ อี นะถูกต้องเลยโดยเฉพาะการออกกำลังกาย ปัจจุบันเนี่ยมีงานวิจัยพบนะครับว่าถ้าเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เป็น prevention เป็นการป้องกันสโตรกได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยเน้นที่การออกกำลังกายครับ
จริงๆอ่ะผมว่าคนจะอ้าง ไม่มีเวลานู่นนี่นั่น พี่คิดว่าเฮ้ยการออกกำลังกายที่มันส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทในฐานะที่เป็นประสาทสัญญาแพทย์ แบบไหนบ้างพี่แนะนำ
เอ่อเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปกับเราก็เกิดเนาะคือคือเราจะบอกว่าเราไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายนะครับ
ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยเราทำได้ตลอดเนาะ เช่นเนี่ยกำลังเดินอยู่ในห้างเนี่ยกำลังช้อปปิ้งเนี่ยเดินต่อเนื่องกัน สิบ นาทีขึ้นไปเนี่ยออกกำลังกายแล้ว เอ่อสำหรับพี่เองเนี่ยพี่เจอคนไข้ที่เป็นสโตรก เหตุหนึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากโรคเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยผมมักจะแนะนำให้เขาออกกำลังกายง่ายๆ โดยการกินอาหารเสร็จนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จสามมื้อต่อวันเนี่ยให้เดินฮะเดินไปไหนก็ได้ห้านาที แล้วเดินกลับ ใช่ไหมได้สิบนาทีแล้วหลังอาหาร การที่เราไปเดินหลังกินอาหารเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะไม่สไปค์คือจะไม่สูงแบบ แบบที่คนเป็นเบาหวานควรจะเป็นน่ะนะครับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันจะคงที่มากกว่า แล้วมื้อหนึ่งสิบนาทีลองคิดดูวันหนึ่งกินสามมื้อ คนคนนั้นได้เดินแล้วสามสิบนาที มันง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ แล้วเราก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรโมทอันเนี้ยเยอะ
เหมือนกับว่าเราก็ต้องมีสติว่าเออเรากินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องวางแผน
ๆใช่ใช่
เพราะถ้าไม่วางแผนนี้เราก็จะทำตามความเคยชินของเรา ก็คือเมาส์กันไปจนเวลาพักเที่ยงหมด
อ่า
แล้วเราก็ไปทำงานต่อ
โอ้ การพูดคุยไม่ได้เป็นการออกกำลังกายปะ
<laughs> โอเค ถ้าเกิดว่าอ่าคราวนี้ในในในส่วนที่มันป้องกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติมีปัญหาทางสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องโรคระบบประสาทเนี่ย การออกกำลังกายแบบไหนจะควรจะแนะนำในคนไข้กลุ่มนี้นะครับ
โอเค ก่อนจะมาโปรโมทการออกกำลังกายในน้ำให้เขาใช่ไหม agenda เขาใช่ไหม
อ่ะใช่ ผมเคยมาแล้ว รอบหนึ่งพี่ โอ้โห มันแจ่มมาก มันแจ่มมาก
โอเค ก่อนก่อนจะไปลงน้ำนะ เอาเป็นว่าโดยทั่วๆไปก่อน
ครับ
การออกกำลังกายเนี่ยมันมีอยู่สี่ลักษณะ
อ่า
นะอาจารย์แป๊กนะ มีอยู่สี่ลักษณะนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้เนาะ พอบอกออกกำลังกายปั๊บเปิดเพลงเต้นแอโรบิกใช่ไหม
อืมอันนั้นคือภาพจำของเราภาพจำของเรา
อ่าภาพจำของเรามักจะเป็นแบบนั้น ซึ่ง อ่าอันนั้นก็เป็นแอโรบิกอย่างหนึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์ก็คือ ไม่ใช่เฉพาะเต้นเฉพาะเต้นนะฮะ การเดินการวิ่งการว่ายน้ำเนี่ยเป็นแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์คือการออกกำลังกายนั้นใช้ออกซิเจนเป็นพลังงานในขณะนั้นอ่านี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองของการออกกำลังกายคือ strength training คือการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อนะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อเหมือนกับที่เราไปยกเวทไปวิดพื้นอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ อันนี้ควรทำโดยทุกคนทั่วไปควรทำ มีอีกสองการออกกำลังกาย ซึ่งคนเนี่ยอาจจะหลงลืมไป นะครับ อันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า balancing exercise นะอันนี้เหมาะมากในคนอายุมากนะ เพราะคนอายุมากมักจะมีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่า
อายุมากแล้วพี่ชี้มาทางผมด้วย คือคือยังไงนะ
คือ
โอเคอ่ะเหมาะสำหรับคนอายุมาก
ไม่
โอเค
อ่า จะชี้ข้างไหน ชี้ข้างล่างเหรอ
ไม่เป็นไรชี้ทั้งผมนี่แหละ ชี้ทั้งผมปลอดภัยสุดชี้ชี้ผมนี่แหละ
โอเค Balancing exercise นะ balancing exercise คนอายุมากเนี่ยมักจะล้มครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกออกกำลังกายเพื่อทำให้เราทรงตัวได้ดีเนี่ยโอกาสล้มเนี่ยจะลดลง อย่างเช่น ยกตัวอย่างเอาง่ายๆ ยืนขาเดียว เคยฝึกไหมหลายคนเออมันเป็นเรื่องง่ายๆนะ แต่เราไม่เคยฝึก แต่ฝึกต้องระวังล้มนะครับ ระวังล้มเอาให้ที่ที่มีแคบ
อ๋อ
เอาให้ที่ล้มไม่ได้นะ
อ๋อเข้าใจละ
เเดินถอยหลังเนี่ยเป็น balancing exercise
อ่า
อ่านะอ่าลอง
ต่อไปเดี๋ยวในมอนอนี่จะเห็นคนเดินถอยหลัง
อ่าดี
เป็นพรวนเลย
นะเดี๋ยวพี่คอยดูนะ
อ่า balancing โอเคครับอันที่สี่
<laughs> อันที่สี่นี่ก็คือการที่เรา stretching ครับ stretching exercise สำคัญนะถ้าก่อนที่เราจะไปวิ่งไปว่ายน้ำไปยกเวท เราต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อก็มีรายละเอียดของมัน อันนี้คือลักษณะของการออกกำลังกาย สี่ อย่างนะครับ ทีนี้ขายของเขานิดนึง คือเขาบอกว่าให้มาพูดเรื่องไว้ในน้ำเนาะ เชื่อไหมพี่ว่ายน้ำ
มีคลาสซุมบ้าด้วยพี่เขามีคลาสซุมใช่
เอามีซุมบ้าด้วยอ่า
มันมันแบบระทึกมาก
โอเค ระทึกมากนะ
อ่าใช่
ออกกำลังกายในน้ำเนี่ยจริงๆเป็นกีฬาที่ผมเล่น คือผมเนี่ยว่ายน้ำเพราะฉะนั้นการว่ายน้ำมีข้อดียังไงฮะ
อ่า
ทุกส่วนเลย ใช่ไหมกล้ามเนื้อทุกส่วนมี strength training exercise แน่นอนนะเพราะน้ำเนี่ยมีแรงต้าน ใช่ไหมครับ การที่เราใช้แรงเราสู้แรงต้านเนี่ยเป็น strength training aerobic ไหมโอ้ว่ายแป๊บเดียว heart rate heart rate ขึ้นเลยใช่ไหมครับ balance ไหม balancing ด้วยนะการว่ายเนี่ยเราต้องกำหนดทิศทางที่สำคัญของเขาเรียกอะไรนะธาราบำบัดการธาราบำบัดเนี่ยเหมาะมากกับคนสูงวัยเหตุผลสองอย่างหนึ่งสองอย่างที่นึกออกอาจจะมีมากกว่านี้เดี๋ยวอาจารย์แป๊กเสริมได้
อ่าธาราบำบัด
<laughs> หนึ่งคือไม่ล้มแน่ถูกไหมคนสูงวัยเนี่ยอย่างที่บอกไปออกกำลังกายมักจะล้มแต่ถ้าไปอยู่ในน้ำนี่ล้มคงไม่ไหวมั้งนะไม่ล้มแน่เพราะมีน้ำพยุงอยู่อันที่สองคือเป็น weight bearing คือมันไม่ใช้น้ำหนักอะอย่างเช่นเรากำลังบอบช้ำมาเข่าเราเราเจ็บจากการที่เราไปวิ่งมาราธอนหรือวิ่งมินิมาราธอนอย่างที่นิยมกันในปัจจุบันเริ่มมีการปวดกล้ามเนื้อเจ็บเข่าเนี่ยเราลงไปเดินในน้ำเราลองไปใช้ธาราบำบัดเนี่ยมันมีน้ำช่วยพยุงน้ำหนักตัวเราไว้อืม
ผมคิดว่างี้พี่อันสำคัญเลยนะในแง่มุมของคนทั่วไปนะออกกำลังกายในน้ำอ่ะมันเย็น
เออ
มันเย็นแล้วมันไม่เหนอะหนะเพราะเราเปียกไปแล้วไงแล้วเราเปียกแล้วเราเย็นเนี่ยคืออันนี้รู้กับตัวเลยเพราะว่าเฮ้ยมันจะสบายแล้วมันจะรู้สึกสดชื่นตลอดเวลาทั้งทั้งที่เราออกกำลังกายคือมันเหมือนผมก็ว่ายน้ำเหมือนพี่
จริงจริง จริง อ่า
จะรู้สึกเหนื่อยอีกทีคือตอนขึ้นจากสระ
ใช่ใช่
ตอนอุณหภูมิปกติแล้วนี่ความเย็นนี่ช่วยเราได้มากเลยทำให้รู้สึกเหนื่อยน้อยลง
ใช่ ใช่ครับ
ฮะ
อืม
นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยเป็นการที่ออกกำลังกายแล้วก็เราก็สบายไปด้วย
โอเค
อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ในฐานะที่เป็นประสาทศัลยแพทย์ผมผมต้องเน้นเยอะๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมไปว่าพี่วีเนี่ยเป็นดาราท่านหนึ่ง หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับ คิดว่าการที่เราได้เขาเรียกว่ามีโอกาสตรวจคนไข้ทุกวันเนี่ยอันนี้เป็นข้อดีในการที่เราจะแนะนำด้านสุขภาพเพราะเพราะปกติเอาแค่เรื่องโรคอย่างเดียวก็หมดเวลาละ
จริงครับ
พี่วีมีเทคนิคยังไงที่จะแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับสุขภาพให้คนเขาจะไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันครับ
พูดง่ายๆ ขอพูดถึงตอนเย็นเลยได้ไหม
ถ้าเขาไม่ชูป้ายว่าอีกห้านาทีหมดเนี่ยผมก็ไปเรื่อยๆนะจะแกล้งมองไม่เห็น
เออ โอเค เอาสรุปเพื่อสุขภาพเรานะหกเสาหลักครับ มีหกเสาหลักเขาเรียก six pillars นะหนึ่งกินดีๆนะกินดีๆก็คือกินพวกอ่า plant based หน่อยไฟเบอร์เยอะนะครับ low sugar low salt เอาสรุปง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกัน
นิดนึงพี่วี plant-based นี่มันแพงไหมมันมี plant-based ที่ราคามิตรภาพไหม
ผักหญ้าไง
อ๋อผักผักก็พอผักก็พอ <laughs> อย่าไปถึงหญ้าเลยเดี๋ยวก่อนโอเคอันที่หนึ่ง
เออโอเค อ่าประมาณนั้นนะ plant based นะฮะอ่าอันที่สอง
ครับ
exercise อ่า exercise ให้ได้สักสอ่าสัปดาห์หนึ่งรวมๆสักร้อยห้าสิบนาที
อ่า
ถ้าทำได้อย่างนั้นโอเค
โหเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
คูณเลขก่อนสามห้าสิบห้าห้าวันสามอ่าได้ได้ได้
อืม ได้ไหม
ได้ได้
จำที่พี่พูดตอนแรกได้ไหมสามสิบนาทีสิบนาทีต่อมื้อใช่ไหมฮะ
อ่าโอเค
อ่าวันหนึ่งได้สามสิบคูณเจ็ดสองร้อยสิบแล้ว
ก็คือวันทำงานทุกวัน
อ่าแต่ลดได้เหลือห้าวันก็ได้แล้ว exercise ครบแล้วนะครับ
อ่า ครับ
diet sleep stress reduction
อ่า
อ่าคนเราปัจจุบันเครียด จำสมัยก่อนตอนอยู่ถ้ำได้ไหมเป็นมนุษย์ถ้ำอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีอายุยืนยาวขนาดนั้นเชียว
<laughs> สมัยก่อนที่ที่มนุษย์เราอยู่ที่ถ้ำนะ
อ๋อโอเค
สิ่งที่เราเครียดคืออะไรฮะ
อาจจะหลายภพชาติที่แล้ว
อ่าเสือเดินผ่านเครียดไหม
อ่า โอเครียดดิ
อ่าสมัยก่อนความเครียดคือเสือเดินผ่าน
ก็ต้องกลัวโดนจับกินอะไรอย่างนี้
เสือเดินผ่านไปหายเครียดไหม
ก็โอเคนะ
เบาแล้วใช่ไหม
ใช่
ปัจจุบันความเครียดอยู่ในความคิดเรา
อ่า
อยู่ในหัวเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการจัดการความเครียดที่ดีเนี่ยเป็นการทำให้สุขภาพดี
โอเค
ต้องหาวิธีให้ได้นะครับ จะดูหนังฟังเพลงนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรก็ทำไปนะ
ครับ
การนอนที่ดี คนเราควรนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง อย่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมนนะครับอย่างวัยรุ่นพี่จะคิดว่าโอ้โหเรานอนเมื่อไหร่ก็ได้สามชั่วโมงก็พอ
เอางี้ผมว่าเรื่องเรื่องการนอนนี่น่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคนแล้วถามพี่วีหน่อยว่าพี่วีเริ่มนอนแบบมีคุณภาพจริงๆตอนอายุเท่าไหร่
ใช่ ตอนที่ลาออกจากโรงพยาบาลนะ
โอเค เดี๋ยวผมเอ๊ะเดี๋ยวผมทำอย่างนั้นไม่ได้ดิพี่โอเคเราเจ็ดถึงเก้าชั่วโมงแต่จะลาออกไม่ลาออกนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเค
โอ้โหก็ดิกดูประสาทศัลยแพทย์อะ
<laughs> ผมถามนี่เป็นคีย์เลยนะ
รถชนกันหน้าเซ็นทรัลนี่ถามว่าผมจะนอนก่อนตื่นเช้ามาผ่าได้ไหมล่ะ
เออ นั่นแหละ
<laughs> มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอลาออกมานี่นอนดีเลย
ครับ
นะ อ่ะต่อมาคือความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนี่สำคัญมากนะ
ฮะ
เป็นคีย์ของสุขภาพนะ
ครับ ครับ
ถ้าเราเจอหน้ากันแล้วเรามีแต่ความเมตตารักใคร่กันนะ <laughs> สวัสดีครับ เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เราจะ happy ชีวิตเราจะมีความสุขฮอร์โมนความเครียดมันจะน้อย
ครับ
นะครับ สุดท้ายคือสารพิษ ก็คือไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าหลบ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ได้ นั่นแหละหกคีย์หลักเนี่ยแหละครับคือสุขภาพของเราจะดี
อ๋อโอเคคราวนี้เนี่ยเนื่องจากเวลาเหลือเฟือผมคิดว่าจะถามหน่อยว่าเฮ้ยแล้วในการที่เราอ่ะจำดำเนินชีวิตให้เขาเรียกว่าฟื้นฟูระบบประสาทระบบการรับสัมผัสนี่นะเพราะว่าสังเกตเลยเวลาอายุมากขึ้นในเรื่องพวกเนี้ยเออเราจะช้าลงในบางจุดหรือว่าบางจุดเนี้ยมันจะต้องแบบโฟกัสมากขึ้นในเนี้ยพี่วีมีคำแนะนำไหมครับที่ทำให้เรื่องพวกเนี้ยเราเรายังแจ่มอยู่เรายังเหมือนเป็นหนุ่มอยู่เป็นสาวอยู่อย่างเงี้ย
ตอนเรียน neuro เนี่ยพี่เคยไปนับเซลล์ประสาทของเรา
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้พี่พูดจริงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
<laughs> แป๊กรู้ไหมในมัน
คือบางทีผมมาคุยคุยไปไม่รู้เป็นมุกพี่วีหรือพี่วีพูดจริงเนี่ยผมไม่รู้แล้วแหละ
คือ คือผมมาพูดไปเรื่อยไง
เออ <laughs>
<laughs> คือคือเซลล์ประสาทของเราเนี่ยนะฮะ มีอยู่ แปดหมื่นสี่พัน
ไม่ใช่แปด
ล้าน
อ๋อไม่ใช่แปดหมื่นสี่พันเซลล์ใช่ไหมเติมคำว่าล้านไป
ไม่แปดหมื่นสี่พันล้าน ล้านแปดหมื่นสี่พันล้าน
โอเคโอเคอย่าลืมคำว่าล้าน
แปดหมื่นสี่พัน ล้านเซลล์เคยนับมาแล้วไงเลยเลยจำได้
อ่ะโอเค
ทีนี้มันไม่ได้มีแค่จำนวนครับไม่ได้มีแค่ว่าจำนวนเท่านี้นะจะทำให้เราดีหรือไม่ดีเก่งไม่เก่งฉลาดไม่ฉลาดเคลื่อนไหวยังไงได้
ครับ
มันสำคัญที่เขาเรียกว่า synapse อ่าแปลว่าอะไร
อ๋ออ่ะโอเค
การ
ก็คือ
การอะไรนะมันสื่อสื่อสารกันอ่าการสื่อสารกันระหว่างระหว่างเซลล์แต่ละเซลล์
ครับ
อย่างพี่นั่งกับแป๊กเนี่ยนั่งมองหน้ากันอ่ะแป๊กรู้ไหมพี่คิดอะไร
ไม่รู้หรอก
เออเห็นไหมเราต้องคุยกัน
ตอบได้เร็วมากเลย
<laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าการสื่อสารครับ
อ่าครับ
นี่การสื่อสารระหว่างเซลล์เนี่ยที่สำคัญเนี่ย มันคือการเอ็กซ์ไซส์เนี่ยกลับมาเห็นไหมพี่ดึงได้อีกแล้วเห็นไหม
อ๋อที่ให้แอคซอนกับเดนได้มามีสารนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างงี้
อ่า เอ อ นั่นแหละนอกจากเอ็กซ์ไซส์แล้วเนี่ยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดคือ meditation
อืม
เออการนั่งสมาธิ
อ่า
การเจริญสติ พบชัดเจนนะครับว่าการนั่งสมาธิเจริญสติเนี่ยเพิ่ม synapse ได้ เพิ่มการสื่อสารกันระหว่างเซลล์ประสาทได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสูงวัย
อ่า
เราอยากมีคุณภาพของระบบประสาทที่ดีนอกจากการออกกำลังกายกินดีอะไรอยู่ดีอะไรงั้นที่บอกมาแล้วเนี่ย
ครับ
เจริญสตินั่งสมาธิช่วยได้แน่นอนสมัยก่อนเราจะนึกว่าเรื่องนั่งสมาธิเป็นเรื่องของศาสนาเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับ meditation เนี่ยกลายเป็น science นะครับเป็นวิทยาศาสตร์และมีรายงานทางวิทยาศาสตร์มหาศาลนะ
ครับ
ปีหนึ่งหลายหมื่น paper ที่มา support เรียบร้อยนะฮะแล้วแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าการเจริญสติทำให้สุขภาพดีขึ้น
อ่าฮะ อ๋อ
เพราะนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับ
อ่ะประเด็นก็คืออย่างนี้อยากให้พี่วีแนะนำในฐานะที่พี่วีก็เจริญสติด้วยใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยอยากจะให้คนอื่นรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่ายมันมีรูปแบบไหมคือเราต้องนุ่งขาวห่มขาวไปวัดเรื่อยๆอยู่ตรงไหนเราทำเวลาไหนตอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนคืออันเนี้ยมีเทคนิคพอจะแนะนำได้ไหมครับว่ายังไงบ้าง
ได้ถ้าพูดอย่างนั้นมันดูไกลตัวไงใช่ไหมเราหาโอกาสสักโหอาทิตย์ละ
เนาะ
อาทิตย์ละสองวันอาทิตย์ละวันเงี้ยมันไกลตัวกับสังคมยุคเราแต่ถ้าทำได้ดีนะต้องบอกว่าทำได้ก็ดีแต่ในชีวิตประจำวันของเราให้เรามีสติอยู่กับร่างกายก็ได้ครับเอาง่ายๆถ้าเคลื่อนไหวก็รู้ว่าเดินอยู่อ่าขาเหยียบอยู่เงี้ยอย่างพี่เองก็พยายามที่จะเวลาขยับตัวไปไหนเนี่ยเราก็จะมักจะรู้ตัวอยู่
อันนั้นก็ยากแล้วนะ อ่า
นะครับถ้ากินเราก็รู้กับรสชาติรู้กับการเคลื่อนไหวของการกิน ถ้านั่งเฉยๆก็รู้กับลมหายใจ เท่าที่พอทำได้
อ๋อ เอางี้
อืม
อันเนี้ย practical เลยนะพี่ เวลาเรากินนะสมมติเรากินข้าววันสมมติผมไปนั่งกินข้าวอาจารย์กอบเงี้ย ก็ตักไปปากก็พูดไปสมองก็คิดไป มันจะเป็นอย่างนี้เนาะเอาเทคนิคที่ทำให้หยุดแล้วทำทีละอย่างอ่ะพี่วีมีเทคนิคไหมว่าเราควรจะเริ่มจากอะไรเพราะปกติแล้วอ่ะเราทำหลายอย่างแล้วก็ผมเดินไปเดินมาระหว่างเดินเดินเร็วๆก็สมองก็จะคิดว่าฉันจะทำนี่เนี่ยอันนั้นเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อ่า
เราต้องหยุดตัวเองด้วยยังไง
อธิบาย ถูกต้องเลยนี่เป็นอธิบายถึงการที่เราขาดสติชัดเจนมาก
เออใช่ไหม อ๋อแสดงว่าประจำวันนี้ขาดสติอยู่
มันเป็นทุกคนพี่ก็เป็น
อ๋อโอเคโอเค รู้สึกดีขึ้นมาเลย
เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็ไปกินข้าวคนเดียวก่อน
<laughs> โอเค
<laughs> ตัดเพื่อนออกไป
เพื่อนไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนไม่ครบ
พูดเล่นนะก็ก็จริงๆเนี่ยเขาให้มีสติอยู่กับการทำในปัจจุบัน
ครับ
ถ้าที่เรากินเนี่ยเราถ้าเราจะพูดก็พูดได้เพียงแต่ว่าเราจะต้องหยุดกินก่อนแล้วเราก็กำหนดว่าเออ เรากำลังจะพูดจะพูดเรื่องอะไร
อ๋อโอเค
อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราจะกลับมากินก็กินต่อมันใช้ช่วงเวลานิดเดียวแล้วการฝึกเนี่ยถ้าฝึกไปสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มชิน
นานไหมกว่าจะได้พี่วี
โหนิสัยอ่ะพี่ว่าต้องเกินสองสามวีขึ้นไปอ่ะอืมถ้าฝึกก็ชิน
โอเคนะครับสองสามวินะครับจงอดทนเพื่อจะได้เราเจริญสติกันได้ในชีวิตประจำวันด้วยเออโอ้โหวันนี้นี่คือได้เทคนิคจากพี่วีมากมายเลยทีเดียวนะครับก็จะยังไม่ขอบคุณตอนนี้เพราะเดี๋ยวจะถามต่ออีกนิดนึงยังไม่หมดเวลา
ถึงห้าโมงเย็น
อ่ะก็คือจะบอกว่าเอ่อในฐานะที่เป็นแพทย์เนี่ยเป็นประสาทสัญญาแพทย์ด้วยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีความรู้สึกได้เปรียบในการที่จะเฮ้ยดูแลสุขภาพไหมหรือว่าเฮ้ยหรือว่าคนทั่วไปก็สามารถที่จะศึกษาแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองอย่างมีคุณภาพได้คือเขาจำเป็นต้องอ่านทางแพทย์ไหมหรือว่าเขาไปหาทั่วๆไปก็ได้หรือว่าอย่างไรเดี๋ยวคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องศึกษาเยอะๆหรือเปล่าเพื่อที่ฉันจะได้มีสุขภาพดีหรือว่าจะยังไง
อ่ะ โอ้แต่ความเป็นหมอเราได้เปรียบอยู่แล้วใช่ไหมคือเราเรารู้เรื่องสุขภาพเราเรียนมาเรื่องนี้โดยตรงเพราะฉะนั้นเรามีโอกาส
อ่า ครับ
ที่จะ prevention คือการป้องกันทั้งตัวเราและคนในครอบครัวและคนที่เรารัก
ครับ
ได้และคนไข้เราก็ด้วยกัน นะสำหรับท่านอื่นๆที่ไม่ใช่แพทย์เนี่ย ก็ดู Dr.V Channel ก็ได้ <laughs> ขายของ
ให้พื้นที่โฆษณาเต็มที่พี่เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับ
ก็ก็ก็หยิบ
ผมโอเค
ฮะ เออคิดคิดโฆษณาด้วยเหรอโอ้ยงั้นงั้นถอนคำพูดก่อน
<laughs>
<laughs> พูดเล่นก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้การการอะไรล่ะข้อมูลเนี่ยมันมันเยอะในในในสื่อต่างๆเนี่ยเยอะ เพราะนั้นใครอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย Google คำเดียว
ฮะ
จบเลย หรือไม่เดี๋ยวนี้มี Chat จี พี ที ละเอียดขึ้นแต่ว่าต้องระวังนะ
ครับ
reference มันผิด
ครับ
นะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่
โอเค
Chat จี พี ทีระวังนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าโดย
อ่า
information โดยรวมเนี่ยได้
อ่าโอเค
นะครับแล้วก็กูรูสุขภาพเนี่ยอย่างอาจารย์แป๊กเนี่ยก็ท่านหนึ่งแหละ แล้ว
โอ้
นะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นบอกก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวนี้มีเยอะวันนี้ก็มากันใช่ไหมคุณฟ้าใสอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูรูสุขภาพนะครับแล้วก็ตามเขา
ครับ อ๋อโอเคแล้วเรื่องทางแบบการดูแลทางใจนี่มันมีผลเยอะมากน้อยแค่ไหนครับเพราะจริงๆส่วนใหญ่เราจะเน้นเหมือนร่างกายมันเห็นเนาะแล้วเรื่องทางใจอย่างเงี้ยอาจารย์มีเทคนิคยังไง
คน โอ้คนเรานี่มันประกอบด้วยสองส่วน คือกายกับใจเนาะในความคิดพี่นะ
เออ
ร่างกายเนี่ยมันแค่สิบใจนี่เก้าสิบในความคิดเรานะฮะใจมันเก้าสิบใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานไงทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นใจเนี่ยถ้าเราถ้าเราใจเราเข้มแข็งสักอย่างนะบางทีร่างกายเราอ่อนแอหน่อยมันดูหายได้นะเจอคนไข้อัมพฤกษ์ครับพี่สังเกตบางคนหน้าตาเศร้าหมองแต่บางคนนั่งรถเข็นเนี่ยแต่ยิ้มหัวเราะทั้งวันสองคนเนี่ยกายเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ความแตกต่างอยู่ที่ใจ
อืม
ชัดเจนมากๆแล้วคนที่นั่งหัวเราะทั้งวันเนี่ยแข็งแรงกว่า
อ่า
ชัดเจนมากๆเพราะนั้นเนี่ยเรื่องใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต้องดูแลใจให้ดีอย่าไปคิดมากเวลาคิดเรื่องใจเนี่ยผมเองคิดอย่างนี้เวลาจะไปสบอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวกูก็ตายแล้ว <laughs> เอาคิดไปอย่างนี้นะ
เดี๋ยวคือบางทีเนาะพี่บีเนาะเราคิดว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วแต่แบบตื่นขึ้นมายังไม่ตายยังอยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ยังอยู่แต่เงินหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่โอเคอ่ะอันนี้อาจจะเป็นคำถามท้ายๆแล้วท้ายๆแล้วกันในฐานะที่เราเป็นหลายๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับก็จะเป็นบุคลากรด้านสุขภาพจริงๆอ่ะรักษาทางกายหรือรักษาทางอารมณ์เราโอเคแต่บางทีแค่ตัวเรายังแย่เลยมีวิธีแบบจัดการกับ mindset เราเพื่อดูแลผู้ป่วยหรือว่าดูแลคนอื่นที่ป่วยอย่างไรบ้างในฐานะที่พี่วีก็ทำแบบทางด้านสังคมด้วยแล้วก็อีกนิดนึงก็จะไปทำทางด้านการเมืองด้วยอย่างเงี้ยครับมันจะต้องจัดการอย่างไรกับคนที่ทำงานด้านสุขภาพ
คือทุกอย่างที่เราทำมันจะมีอุปสรรคเสมอเลย อย่างตอนเล่าให้ฟังตอนที่เราออกจาก comfort zone ครั้งแรกนะฮะ
ครับ
เราเป็นหมอเนี่ยเราผ่าตัดสมองเนี่ย comfort zone ผ่าตัดสมองนี่ง่ายมากนะ เอาไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังว่าผ่าไง ไม่เอาไม่ฟัง โอเค
อาจารย์เอ็นใส่หน้าชัดมากอาจารย์ชัดมาก
ไม่อยากฟังเลยเหรอ
โอเค
อันนั้นคือ comfort zone ของเรา วันหนึ่งเกิดโควิดในประเทศไทยใช่ไหมเมื่อ สามสี่ ปีก่อน ออกมาจาก comfort zone ครั้งแรกๆพี่มาพูดเรื่องสุขภาพ
อ่า
พี่แค่คิดว่าเฮ้ยประชาชนต้องการข้อมูล
ครับ
ต้องการ information แล้วทุกคนตระหนักตระหนกไปหมดเลยจริงไหมช่วงแรกของเราหน้ากากไม่มีถุงมือไม่มีจำได้ไหม โควิดมาเฮ้ยคุณลุงขึ้นแท็กซี่ติดชาวจีนจำได้ไหม
จำได้
เออห้องคนฮ่องกงอยู่ข้ามห้องเฮ้ยมันติดกันได้ยังไงมันติดกันเร็วอย่างนั้นคนตระหนกมาก ข้อมูลไม่มีสิ่งที่พี่ออกมาคือพี่มาพูดเรื่องพวกนี้ เอาข้อมูลเหล่านี้ความเป็นจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์เอามาให้คนฟัง
ครับ อ่าฮะ
เจออะไรรู้ไหม คนด่าครับ คนด่าครับคนที่ด่าคือแพทย์ครับ เขาหาว่าเราเนี่ยไปข้ามฝ่าย หมอนิวโรสันมาพูดอะไรว่าเรื่องโรคติดเชื้อ
โอ้ แพทย์มันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> อ่ะนี่คือเรื่องจริงนะ
อย่าให้เมาแพทย์ด้วยกันเอง
เอาไว้ก่อน
อย่าอย่า
นี่คือคือไม่ได้ว่าแพทย์ทุกคนแพทย์ส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยเราเจอแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องมี
อ่า
side effect เสมอ
ครับ
นะครับพี่ก็รู้สึกว่า สิ่งที่ต้องรู้ในใจก็คือว่าเราทำเพื่ออะไร ถ้าเราทำเพื่อคนอื่นอยู่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น สิ่งเหล่านั้นจะมาปกป้องเราเองพี่คิดอย่างนี้แล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆ
ครับ
ครั้งนี้เป็นการก้าวออกจาก comfort zone อีกก้าวหนึ่งซึ่งไกลออกไปอีก
อ่า
เนี่ยมาเป็นวุฒิสมาชิกเนี่ย มันไกลออกไปอีก
เขาไม่เรียกว่าก้าวแล้วครับเขาเรียกว่ากระโดดกระโดดไปไกลมากเลย
ก็ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ผมนะ <laughs> อันนี้มีลูกอ้อน
โอเคครับครับแล้วก็ในช่วงท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณพี่วีนะครับนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณากูล
เฮ้ยน้ำใหม่
สุวรรณเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มุกเปล่า
<laughs> สุวรรณามัยสุวรรณามัยโอเคเราก็แบบ
ส่วนน้ำใหม่เอาพี่เอกคำถามนี้
ครับเชิญครับ อ่าโอเค
เอา เอาครึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงพี่เอ <laughs> เอาสั้นๆโอเค
ครับเชิญครับ
อัลไซเมอร์คือโรคความเสื่อม คนเจอคนที่เป็นความจำเสื่อมเนี่ยเดินมาหาหมอบอกฉันเป็นอัลไซเมอร์ทุกคนเลยจริงๆไม่ใช่นะความจำเสื่อมไม่ใช่อัลไซเมอร์อัลไซเมอร์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของโรคความจำเสื่อมความจำเสื่อมร้อยคนอาจจะมีอัลไซเมอร์สักหกเจ็ดสิบคน มันเกิดจากการใช้ชีวิตและความเสื่อมและ genetics เอาง่ายๆแค่นั้นมันมีโปรตีนผิดปกติเนี่ยไปเกาะอยู่ในสมองเราทำให้สมองทำหน้าที่ไม่ได้ เพราะนั้นความความเสื่อมจึงเกิดขึ้นอาการจะออกมาสี่อย่าง ความจำพฤติกรรม อารมณ์นะครับแล้วก็การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำไม่ได้สี่อย่างเนี่ยนะครับก็สูญเสียไป ต้องอยู่กับมันให้ได้ คือเราต้องเข้าใจโลกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยอัลไซเมอร์เนี่ยมันลดเร็วลงทุกวัน แต่ว่าเราสามารถที่จะชะลอมันได้นะด้วยการออกกำลังกายกลับมาโดยเฉพาะในน้ำ <laughs> โดยเฉพาะ
ครับครับเดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายครับเหมือนโดนสั่งตลอดเวลาเลยผมอะ
โดยเฉพาะในน้ำนะแล้วก็แล้วก็กินดีๆนะลดความเครียดมีญาติพี่น้องที่มาดูแลเอาเอาใจใส่เรา
โอเค
นะนั่งสมาธิช่วยได้ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ได้ครับ ก็เอาสั้นๆประมาณนี้เนาะพี่เอ๋เนาะ แล้วก็การไปออกนอก
โอเค
comfort zone นี่ช่วยอัลไซเมอร์ได้นะ อ่าคือเราไปเรียนรู้ใหม่เช่นเราไม่เคยเล่นไพ่เราก็ไปเล่นไพ่
อ่า ยกยกตัวอย่างอย่างอื่นได้ไหม
<laughs> เราเราไปเรียนภาษาภาษาต่างชาติต่างประเทศอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได
<laughs> สุ่มเสี่ยง อ่า เอออันนี้เคยได้ยินเหมือนกันแบบการเรียนรู้อะไรที่แบบมันมันไปจาก
้เออ อ่า ไปเรียนวาดรูป
area ของเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ได้ครับ
อ๋อโอเคครับก็ในวันนี้นะครับเราเพลิดเพลินไปกับโอ้โหไม่แปลกใจเลยที่อาจารย์เป็นยูทูบเบอร์แล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วจะเป็นอะไรอีกหลายอย่างในอนาคตที่อาจารย์จะได้มีส่วนในการขับเคลื่อนสังคมนะครับในวันนี้นอกเหนือจากเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของระบบประสาทเรื่องของการออกกำลังกายนี่จริงๆอ่ะเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็ mindset การปรับใจอีกหลายอย่างนะครับก็ช่วงท้ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยอาจารย์ <laughs> วีรพันธ์สุวรรณมัยแล้วที่วันนี้นะครับได้ให้เกียรติคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับมาเป็น Special Guest ในช่วงนี้นะครับกับมห